สวัสดีครับ มาพบกับอวยฟุตบอล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับ วันนี้มีข่าวสารทางด้านฝั่งของเจลีกครับมานำเสนอ ชนาธิป สรงกระสินธ์และเพื่อนครับ ทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่ ลงฝึกซ้อมร่วมกันครับ ท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย ก่อนประเดิมสนามในศึกเจลีกวัน นัดเปิดฤดูกาลครับ แมตช์ Friday Night จะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในวันศุกร์ที่ 17 กุมภาพันธ์นี้ มาติดตามผลงานของเจ ชนาธิป สรงกระสินธ์ด้วยกันครับ ซึ่งการแข่งขันจะมีขึ้นในวันศุกร์ที่ 17 ที่จะมาถึงนี้ครับ มาดูฟอร์มของทีมคาวาซากิฟรอนตาเล่และฟอร์มของชนาธิป สรงกระสินธ์ครับ ว่าปีนี้จะเปรี้ยงป้างหรือเปล่า หลังจากฤดูกาลที่ผ่านมารู้สึกจะเงียบเหงาไปนิดนึงครับ เป็นกำลังใจให้ชนาธิปด้วยกันครับ ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ชนาธิปด้วยครับผม